เอ้าอีหยังนี่คือนุ่นๆแม่นบ่ เห็ด
เลยจัง
เห็ดยูคาขาวบ่นั่น
แม่น
เห็ดแม่นแม่นเห็ดยูคาขาว
อืม
ไป เออ คุณครับพี่น้องอีกดอกนึงอยู่ในในพุ่น
อืม
ตอนแรกแนมมาว่ามันเห็ดปวกเด้ออ้ายตอนแรก
อืมมันเริ่มจะ
อืมเห็ดยูคาขาว
ดูครับ ดอก โอ้โห อืมงามๆครับ
สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับไอ้กรนั่นแหละ
สวัสดีครับ
สำหรับมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเบิ่งหน่อไม้เด้อครับพี่น้องมามื้อนี้มาป่าไผ่นะครับเนาะเพราะว่าบ้านว่าต้นบ่ากรส่วนใหญ่ก็สิเป็นป่าไผ่นะครับเป็นป่าท่ามป่าไผ่อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่พุ่นน่ะ เขามากับพ่อแล้วบ่อ้าย
พอแล้วสามนอ
จักหน่อสามหน่อ
สาม
ก่อนที่สิอั่นพ่อหน่อกับพ่อเฮ็ดมาแล้วพี่น้องเห็ดอยู่ค่าขาวเนาะเมื่อกี้สามดอกให้แต่ได้แกงใส่กัน ไปเดี๋ยวไปเบิ่งหน่อนำกันครับ ขาวจั่วเลยนะ
อืม
ก็นี่ได้สี่ยอดครับ สาวรัดไปทางไหนแล้วเนาะ มานำกันกับสาวรัดกับไอ้กรครับพี่น้องสามคนสี่กับน้องดุกดิก ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกอไม้ครับ หน่อต้มแจ่วอยู่อ้าย ขาวจั๊วะ
สองอันเนาะ
พอได้แจ่วอยู่อ้าย แดดร้อนร้อนเอาเอาเนาะอ้ายเนาะ
งอน
แดดอ้าวมาก สิโดเดได้บ่อ้าย
นี่ที่ก็ดี้
โอ เกือบแต่บ่พ้อนะพี่น้อง ไม้เพิ่นบังไว้เนาะ
ไม่บัง
เห็ดอิหยังล่ะนี่พี่น้อง คือจั่งเห็ดเผิ้งเบิ่งข้างล่างพุ่น อ้าวโอ้เห็ดดอกบักอือตัวนี้ เห็ดดอกบักอือใหญ่พู้นโอ้ นี่ครับดอกหนึ่ง นั่น โอ้ดอกนี้งามเลยครับ เห็ดอีหยังล่ะนั่นพี่น้องโอ้คือดอกใหญ่เลย อืม โอ้เห็ดเผิงอยู่เด้อเห็ดเผิงข้ามแต่ว่าเป็นนั่น เถาแห้งแล้วพี่น้อง เป็นเชื่อ คือว่ามาสำรวจมาหูหมองกันเด้อพี่น้อง อีอีกดอกหนึ่งครับเห็ดหยังล่ะ อือเห็ดบดดินใหญ่อยู่แล้วนี่ อืม ตรงนี้ล่ะ
โอ้โหเป็น
มาอายระวังเหยียบ
แต่ได้เจอ
เห็ดบดดินใหญ่
โอ้ยบทดินใหญ่
เออเห็ดอันเห็ดดอกบักอื้อใหญ่น่ะไหม
ข้างหน้าก็มี นี่ อืม ข้างหน้า
ข้างในอีกสองครับ
สองดอก อืมนี่ดอก ว้าวหนาวแล้ว
เท่าเดียว <laughs> ก็เพิ่งสับไปแล้วสามวัน
อืม
อยู่ตั้งลึกเนาะ นั่นน่ะหนอดิน
อืม
ขาวเจ้า อย่าหายแป๊บหนึ่งอยู่ซื่อๆเด้ออาจารย์แม่งบงมันบ่
อืม
เอออยู่ซื่อๆ ไปแล้ว เรียบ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 แล้ว หนอนแมงบงครับพี่น้อง จับอยู่โผล่โผล่อยู่เทิงหัวเจ้าหั่น หนึ่ง
โอ้สองหน่อ
สอง
งามเลย
ที่ฝั่งนี้อีกไหม ไม่เลย
มาแล้ว
ต้องไม่น่าจะมีหน่อที่สามเลยครับ
นั่นนั่นตัวมัน นี่ นี่มันเอียงมาตรงนี้
มันเลย
หนึ่งสองสาม
อือ
นั่น สี่เลยนี่นี่
เอ้ย
ตัวนี้
ว่าอันนั้นไม่น่าแบบมันเล็กเกิน มาเราจะสับ เคลียร์หาเบิ่งหน่อดินครับพี่น้อง
นี่สองนอสองนอ
อันบ่าวต้นไปเลาะหาเบิดป่าแล้วเด้พี่น้องเขาเจ้าสับไปเบิดแล้วเนาะ
นี่นอนหนึ่งสอง
เพราะว่าช่วงนี้คนหาหลาย
สองนอ
อ่ะนี่พอได้เคลียร์หาหน่อดิน
อืม
พอได้จิ้มแจ่วเวลาบ่มีซะแท้ก็แย่งกันกินอยู่พี่น้องแต่อยากหัว เวลามันน้อยน่ะแย่งกันกิน
อืม
<laughs> กินกับแจ่วกะปิ
อร่อยเลยแย่งกันกิน
แม่นแซ่บแล้วเจ้า
พูดเลยนะ
อืม
งาม ครับเจาะเลยนะ
ขาวบ่
ขาว
หาเบิ่งนำลำเขียวเขียวอ้าย
อืม
ถ้ามีเพิ่นก็สิแบบเปิดไอ้เคลียร์ไปพ้อดอก
สุดยอด
ไม่คือไม่เสียงเลยบาย <laughs> มานำกันก็ตกใจกันตกใจหมาพี่น้อง
อืมนู่นนู่นก็เขาอันนอกคนเลยก็ไปนั่นรับเลย
อืม ไม่เขาเคลียร์แล้ว
อืม นั่นนั่น
จั่งซั้นแหล้วอ้ายบ้านทางบ้านนั้นเรานั้นหน่อไม้เนาะเป็นป่าหน่อไม้แบบว่าคนก็หาหลายคือกัน
นั่น นั่นเราก็ เกี่ยวมันแล้ว
อืม
แล้วก็ก็ใบไม้กลับไป
อืม พอได้หาหน่อดินโอ้นั่นเด้อ้ายหน่อหนึ่งเห็นบ่อยู่ข้างนั้นเขาบ่เห็นนั่นน่ะแม่นหน่อรึตอนั่น
ไหนอ่ะ
นั่นเด้อยู่ลำนั่นเห็นบ่
เนี่ย
เออนั่นเห็นบ่
หน่อเลย
นั่น
หนุ่มที่
มันเขาเจ้าบ่เห็นนั่นแหล้ว แมงบ่งในป่าหลายหลาย ไต่เต็มอยู่อ้าย อือ
หน่อเนาะ
โอ้หนอนแมงบ่งนี่แหละ กระดึบกระดึบอยู่พุ่น ฮอยเขาเจ้าเผาครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยัง อั่นเพิ่นก็ยังปลงใหม่อยู่เนาะ ไปสิพาไปเลาะเบิ่ง
อืม
จั่งใดอ้าย
นี่มันมัน
มีอยู่ อ้อ ไปไปเบิ่งนำกันครับ หมดหลายเด้ออ้าย พู้นพี่น้อง หน่อไม้จักหน่อนั่นว่าแม่นสองหน่อล่ะอ้าย
ลองอ่ะ
เอออยู่อยู่ลำนั่นน่ะมีอยู่อีกลำหนึ่งนั่นกำลังโผล่ใต้ดินขึ้นมาน่ะ เห็นบ่ลองเคลียร์เบิ่ง
เนี่ย
เออ
อืม
เอาเอาเลย
อืม เลยเหรอ
อืมตัดเอาโลด
อืม
เต่าน้อย
เต่าน้อย
มาหาเต่าก็บ่ได้กินหรอกพี่น้องนั่นอ้ายเต่าหนึ่ง
นี่ไง
อืม
อืม มันโตทำเนี่ย
อืม อืม
อืม อืม โอ้หมดแดง
ว่าแต่มีใต้ดินอีกอยู่
ไม่มี
แสดงว่าเพิ่นขึ้นส่ำนั้น
ทำเนี่ย
โอ้ถ้ารู้ว่าขึ้นส่ำนั้นบ่ให้เอาซ้ำเด้อนั่นอ้ายน้อยได้สองคำ
คำ
อืมว่าตั้งแต่เพิ่นออกใต้ดินขึ้นมาอีกอยู่ มีบ่ฟังพู้น พอลำเขียวๆแล้วเคลียร์เบิ่งโลดเด้ออ้าย
นี่ต้นเต่าใช่ป่ะต้นเต่า
ฮะ เต่าอีกแล้ว อือ พ้ออีกอยู่ครับพี่น้อง ว่าแต่เบิดแล้วเก็บเอาเสียมเคลียร์พ้ออีกอยู่ อือ นี่สองพุ่นนี่นาย ขาวจั๊วะเลย มีบ่นี่ อืมขาว
มีใช่ไหม
มีมีมีพุ่นน่ะ
อืม
โอ้พุ่น น่ะ ขาวจั๊วะ อืม ป๊าด ขาวเลยนะ
อืม
แก่ หมาด อืม งามเนาะ จักหน่ออ้ายเมื่อกี้
สองหน่อ
สองหน่อ
ทำโดยกระจก
หาคนละฟังกับอ้ายเพิ่นพี่น้อง ว่าแม่นเบิดแล้วยังอีกอยู่ไอ้ก่อน
โอ้ย
มีดมานี่ ว่าแม่นเบิดแล้วไหม นี่ลองใส่เสียมเคลียร์ๆมีอีหลีนี่พี่น้อง ขาวจั๊วะอยู่นะ นั่นสิมีอีก หลายหยอดอยู่เนาะ อุ้มหน่อยหน่อยนึงนะ อะไรแดงมันไปหอดใจแล้วล่ะ แดง แดง หอดใจเนาะแบบนี้เนาะ
โอ้ยหิวน้ำ
มาแล้วสาวลัดบ้านนา
โอ้ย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 พี่น้อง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 โอ้ยโอ้ยเมื่อยเมื่อย
เป็นจั่งไดหมานบ่
โอ้ยไหนอุ้มสุดท้ายนะ
ปาดพี่น้องเบิ่งเพิ่นหาผู้เดียวเบิ่งนี่
ล่ะนอนั่งดินเด้อพี่น้อง
<laughs> ได้หลายแต่ อ๋อเพิ่นไปล่าเอานอนั่งดินโดยเฉพาะ
ล่ะนอนั่งดินเด้อพี่น้องวันนี้
ปาดโธ่แต่พ่อเพิ่นเงียบๆดอกเปียกเนาะเห็นบ่ไอ้ก่อน
<laughs> อ้อมกออยู่
<laughs> พุ่นน่ะ อืมหมานหมานสตองแห้ง
โอ้ย
เก่งมากเก่งมาก
บูผู้เดียวเด้อพี่น้องวันนี้
สุดยอดสุดยอด
<laughs>
พี่ครับมาสรุปผลงานกันนะครับเนาะนี่ของบาตนบากวนอยู่ในอุโมงค์อยู่ในถุงยามไปแล้วครับนี่ ได้นอแบบ นอน้อยนะพี่น้องต้นนี้ก็สิเป็นนอเตานอ
เดี๋ยวนี้ฝนบ่แห้ง
อันนี้นี่นอเตานอดิน
ฝนบ่แห้งแล้วได้สีกำลังดินกำลังสุด
นี่ พี่ของสาวรัดเพิ่นก็ได้นอน นอดินนอเตานอใหญ่ก็ได้พี่นอขึ้นกอก็มีเนาะ เดี๋ยวก็สิพากันกลับบ้านนะเด้อครับพี่น้องแดดร้อนเนาะ คนมากันสามารถสิพากันยืนถ่าแล้ว เอาไว้ซ้ำนี้เด้อครับขอบคุณหลายๆที่มาร่วมหาหน่อไม้นำบาวต้นบากรสลัดบ้านนา
โอ้ยดูดีมันนั่งถ่ายอยู่ปากทางเลยเด้อพี่น้อง
ไปลูกดิกนะ
นั่งถ่ายอยู่ปาก
ลูกดิกรอกลับบ้านแล้ว <laughs> ฝากเป็นกำลังใจครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทั้งสองช่องนี้ด้วยครับสาลัดบ้านนาบ่าวต้นบ่าวกรครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ